ใบชะพูเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนที่มีน้ำมันหอมระเหย สามารถที่จะขับไล่แมลงได้ จะมีธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็กสูง มีแคลเซียมสูง ช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผล การสะสมตาดอกต่างๆได้ดี ให้พืชเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราได้ใบชะพูมาก็จะหั่นนะครับ หั่นให้มีขนาดเล็กลงเติมน้ำเราจะใช้ หนึ่ง ลิตร ต่อใบชะพู สองร้อยห้าสิบ กรัม เติมกากน้ำตาลลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อน ต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ เราจะใช้ หนึ่งร้อยซีซี ซึ่งตัวนี้เราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ลักษณะของน้ำหมักใบชะพูที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วใช้ในการฉีดพ่นพืชผักสวนครัวต่างๆ เพื่อที่จะเป็นการขับไล่แมลง แล้วก็เป็นการบำรุงพืชไปในตัวด้วย หรือจะใช้เป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนเพื่อเป็นการกระตุ้นต่างๆ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ผลดี การทำน้ำหมักใบชะพูวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักใบชะพูนะครับ น้ำหมักใบชะพูก็คือการนำเอาใบชะพูมาหมักเพื่อที่จะทำเป็นน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงบำรุงพืชต่างๆนะครับ ก็คือการนำเอาพืชผักที่มีอยู่แล้วในสวนมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เนื่องจากใบชะพูนะครับจะถือว่าเป็นผักหรือเป็นพืชสมุนไพรก็ได้ ตัวนี้เรานำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการรับประทานต่างๆ การทำเป็นพืชสมุนไพรต่างๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใบชะพูก็สามารถที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆชะพูเนี่ยหรือใบชะพูเนี่ยจะไม่มีศัตรูไม่มีแมลงรบกวน เราก็เลยนำเอามาหมักเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการบำรุงพืชผักการไล่แมลงต่างๆ ก็ดีของน้ำหมักใบชะพูนะครับ ใบชะพูเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนที่มีน้ำมันหอมระเหยนะครับ แล้วก็มีรสที่เผ็ดร้อนตัวนี้สามารถที่จะขับไล่แมลงได้ ส่วนในเรื่องของการบำรุงพืชผักต่างๆนะครับ ใบชะพูเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็กสูง มีแคลเซียมสูงนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผล การสะสมตาดอกต่างๆได้ดี ก็ข้อสำคัญเลยนะครับ คุณสมบัติพิเศษของใบชะพูเนี่ยจะมีสารฟลาโวนอยด์ ตัวสารฟลาโวนอยด์เนี่ยโดยปัจจุบันแล้วนะครับ จะมีการนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตร ก็คือการสกัดเอาสารฟลาโวนอยด์จากพืชจากธรรมชาติต่างๆ มาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรด้วย ซึ่งสารฟลาโวนอยด์นะครับจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างโปรตีน และก็การเร่งแป้งต่างๆนะครับทำให้พืชเนี่ยมีการขยายขนาดของเซลล์ แล้วก็เร่งการแบ่งเซลล์นะครับทำให้พืชมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถดูดซึมธาตุอาหารได้ดี จึงทำให้พืชเนี่ยแข็งแรง แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดี และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เป็นการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เพื่อลดเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการพึ่งพาสารเคมี พึ่งพาปุ๋ยจากส่วนที่เป็นเคมีนะครับจะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้ดี และก็ที่สำคัญเลยก็คือมันจะมีความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้ แล้วก็ผู้ที่จะบริโภคพืชผักจะไม่มีสารตกค้างใดๆนะครับ และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือใบชะพูเราจะใช้สองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็จะมีภาชนะในการหมักมีมีดหัวเชื้อจุลินทรีย์ประมาณหนึ่งร้อยซีซีแล้วก็จะมีกากน้ำตาลเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับน้ำเราเตรียมมาหนึ่งลิตร สำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครมีเป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นนะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการย่อยสลายก็คือจะเป็นจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดจุลินทรีย์หน่อกล้วยจะเป็นจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวจุลินทรีย์เจ้าปลวกเราก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้หรือถ้าเกิดเรามีเป็นสารซุปเปอร์พอดสองนะครับตัวนั้นก็จะทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นสารซุปเปอร์พอดสองได้ส่วนกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลเนี่ยถ้าเกิดหาไม่ได้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้นะครับในปริมาณหนึ่งช้อนเช่นเดียวกัน สำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราได้ใบชะพูมาตัวใบชะพูเนี่ยเราจะใช้ทั้งยอดเลยเราตัดมาทั้งยอดเลยแล้วก็จะหั่นนะครับหั่นให้มีขนาดเล็กลงเพื่อที่จะง่ายในเรื่องของการย่อยสลายนะครับตัวนี้เราใช้มีดหั่นไปเลย โดยปกติแล้วนะครับใบชะพูเนี่ยถ้าเกิดเราปลูกแล้วเราเก็บรับประทานไม่ทันเมื่อถึงปลายฝนมันจะทำให้เขาเป็นดอกนะครับเขาจะติดดอกออกผลแล้วก็จะทำให้ใบเล็กลงทำให้เราไม่ชอบที่จะรับประทานนะครับเพราะใบเล็กลงหรือจะถ้าจะเป็นการนำไปขายก็ร้านค้าก็ไม่อยากจะซื้อเราควรที่จะตัดแต่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่นะครับในการตัดแต่งเนี่ยส่วนที่เหลือเราก็เอามาทำเป็นน้ำหมักนะครับเพื่อใช้ในเรื่องของการไล่แมลงการบำรุงพืชผักต่างๆได้นะครับตัวนี้หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะหมัก หลังจากที่เรานำใบชะพูใส่ภาชนะหมักเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราเติมน้ำเราจะใช้หนึ่งลิตรต่อใบชะพูสองร้อยห้าสิบกรัมตัวนี้เราเติมน้ำลงไปก่อนเลย จากนั้นนะครับให้เราเติมกากน้ำตาลลงไปประมาณหนึ่งช้อนหรือถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงก็หนึ่งช้อนเช่นเดียวกันตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการการบูดเน่าได้ดี ต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เราจะใช้หนึ่งร้อยซีซีประมาณหนึ่งร้อยซีซีหรือถ้าเกิดใครทำมาเยอะก็สามารถที่จะเติมได้เยอะนะครับสามารถที่จะเติมแทนน้ำเปล่าก็ได้ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่สามารถที่จะหาจุลินทรีย์ได้คือไม่มีจุลินทรีย์ชนิดใดเลย เราก็สามารถที่จะหาซื้อจากร้านค้าได้นะครับโดยการใช้ยาคูหนึ่งขวดแทนจุลินทรีย์ได้นะครับตัวนั้นจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายด้วยนะครับแล้วก็กลิ่นที่เป็นน้ำสมุนไพรที่หมักมาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมด้วยช่วยป้องกันพวกหนอนพวกแมลงได้ดีด้วยนะครับจากนั้นให้เราใช้อุปกรณ์เราจะใช้มีดกดลงไปเพื่อให้เขาจมน้ำทั้งหมดนะครับ
ผสมเสร็จหมดแล้ว
เมื่อเราเติมทุกอย่างลงไปแล้วนะครับกดให้ใบชะพูเนี่ยจมน้ำหมดแล้วแล้วก็ปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนการทำ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มรอกระบวนการของการหมักนะครับในขณะที่เราเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเรามาเปิดแล้วก็พยายามกดใบชะพูเนี่ยให้จมน้ำนะครับหรือใช้วิธีการคนก็ได้พยายามทำให้เขาจมน้ำซึ่งตัวนี้เราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ตัวน้ำหมักใบชะพูนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการในส่วนที่เป็นการไล่แมลงจากน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเราควรที่จะใช้ให้หมดภายในหกเดือนนะครับแต่ถ้าในส่วนที่เป็นปุ๋ยในส่วนที่เป็นสารอาหารต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดเศษที่เหลือนะครับเศษที่เหลือเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้ การนำไปใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ตั้งแต่เราหมักครบเจ็ดวันนะครับเราจะเอาส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยไปละลายน้ำละลายน้ำเปล่าเพื่อใช้ในการฉีดพ่นพืชผักสวนครัวต่างๆเพื่อที่จะเป็นการขับไล่แมลงแล้วก็เป็นการบำรุงพืชไปในตัวด้วยตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนเนี่ยสำหรับการฉีดพ่นนะครับเราใช้ในอัตราส่วน ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรโดยปกติแล้วนะครับเราสามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับขอให้อากาศไม่ร้อนจนเกินไปสามารถที่จะไปฉีดพ่นได้ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นนะครับแล้วก็ใช้ทุกๆสัปดาห์ก็ได้ สามารถที่จะใช้ในการบำรุงพืชผักต่างๆได้พืชผักทุกชนิดนะครับที่เราปลูกไว้รับประทานเองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงนะครับเร่งการเจริญเติบโตทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ใช้ในการขับไล่แมลงต่างๆได้โดยการอาศัยกลิ่นและก็รสที่มีอยู่แล้วในใบชะพูใช้ในการไล่แมลงต่างๆได้นะครับเป็นการป้องกันแล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้กับไม้ดอกไม้ผลได้ ครับนี่ก็คือลักษณะของน้ำหมักใบชะพูที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับไปใช้งานเราจะตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำตัวนี้เราใช้ในอัตราส่วน ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรซึ่งจะยังมีกลิ่นของใบชะพูอยู่เราก็จะมาเทใส่ถังพ่นนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำนะครับ พอเติมน้ำเสร็จเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย ต่อไปเราก็จะนำน้ำหมักใบชะพูมาฉีดพ่นพืชผักเราจะนำมาฉีดพ่นในช่วงตอนเย็นนะครับเพื่อที่จะเป็นการ ไล่แมลงต่างๆเมื่อเราผสมน้ำมาเสร็จเรียบร้อยเราก็ฉีดพ่นได้เลย
คู่เจ็ดครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักใบชะพูเนี่ยจะมีประโยชน์มากในเรื่องของการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันแมลงการขับไล่แมลงต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้หรือจะใช้เป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนเพื่อเป็นการกระตุ้นต่างๆนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ผลดีแล้วก็ในการใช้น้ำหมักใบชะพูเนี่ยมันจะไม่มีสารตกค้างไม่มีสารตกค้างในพืชผักต่างๆที่เรานำไปรับประทานนะครับมีความปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคแถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งการทำน้ำหมักใบชะพูนะครับวัสดุที่เราทำนะครับวัตถุดิบที่เรานำมาทำเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ง่ายหาได้ภายในสวนของเราเองแล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากมีส่วนประกอบก็ไม่เยอะใช้เวลาหมักไม่นานนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้การทำน้ำหมักใบชะพูวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ